I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอราร์ดให้เครดิตเจอร์เก้นคล็อปปรับเทรนต์เป็นยอดกองกลางสตีเวนเจอราร์ดกับตำนานกัปตันทีมลิเวอร์พูลชื่นชมฟอร์มการเล่นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนในบทบาทกองกลางให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับพร้อมยกเครดิตความคิดความชอบให้กับเจอร์เก้นคล็อปเลยทีเดียวในการเชื่อมั่นในความสามารถของแข้งรายนี้ เทรนต์ได้รับความชื่นชมอย่างมากกับการกลับมาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษอีกครั้งในบทบาทตำแหน่งกองกลางซึ่งเป็นบทบาทเดียวกับเขาที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในช่วงปลายฤดูกาล เมื่อคุณกำลังลงเล่นกับมอลตาและกับอีกทีมนอร์ทมาซิโดเนีย ที่เน้นเกมรับแน่นหนาเทนคือคนที่สามารถปลดล็อกประตูนั้นได้ในทุกๆช่วงเวลาด้วยความสามารถของเขาในการจ่ายบอลที่ดีของเขาเจอราร์ดแสดงความคิดเห็นผมคิดว่าเขาได้รับความเชื่อมั่นและความมั่นใจจากเจอร์เก้นคล็อปในบทบาทนี้มันน่าสนใจมากที่แกเรธ เซาธ์เกตยึดปฏิบัติตามและให้โอกาสกับเขาตรงนั้นและกับสิ่งที่เทนได้งัดออกมาใช้ผมคิดว่าเขาคือ Man of the Match เลยนะเขาเล่นด้วยความมั่นใจและความรับผิดชอบในเกมรับก็ถูกพรากไปจากเขาเพราะเขาอยู่ในภายใต้ความกดดันและมีจุดที่น่าสนใจมากมายที่เขาได้รับบทบาทนั้น หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยารอสไม่ปิดกั้นโอกาสลาหงแดงวิเทสลาฟยารอสนะครับนายประตูดาวรุ่งของลิเวอร์พูลไม่ปิดกั้นกับโอกาสในการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมหยิบยื่นเข้ามานายประตูทีมชาติเช็กชุดU21 ปีรายนี้ถูกลิเวอร์พูลปล่อยให้กับสต็อกปอร์ตเคาน์ตี้ยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลที่ผ่านมาที่อังกฤษนักเตะออกไปเล่นแบบยืมตัวตามได้รับการดูแลจากผู้จัดการทีมที่ดูแลเรื่องการยืมตัวยารอสกล่าวมันสนุกทีเดียวนะเราได้คุยกันพิมพ์หากันอยู่เสมอโค้ชประตูเองก็มาดูการแข่งขันอีกด้วยเพราะเราติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอในทุกๆสัปดาห์แม้คุณจะไม่ได้ลงสนามพวกเขาก็ยังคงส่งข้อความและสอบถามเรื่องราวของคุณพวกเขาจะถามว่ามีโอกาสไหมที่คุณจะได้ลงเล่นในเกมต่อไปผมคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตและการเล่นฟุตบอลที่นี่ในอังกฤษถ้ามีข้อเสนอที่ดีผมมีความสุขกับการเลือกอยู่ต่อนะแต่ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นอีกทางทุกอย่างเปิดกว้างเสมอสำหรับยารอสนั้นย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2007 โดยไต่เต้าจากทีมชุดU18 ปีจนกระทั่งปัจจุบันก้าวมาอยู่ในทีมชุดU23 ปีของลิเวอร์พูล หงแดงพร้อมฟังข้อเสนอสำหรับมูเชียลอฟสกี้ลิเวอร์พูลพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอสำหรับมาเตอุส มูเชียรอฟสกี้กองกลางดาวรุ่งชาวโปแลนด์ในช่วงสมัยนี้มูเชียรอฟสกี้นะครับถูกยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงมากคนหนึ่งและถูกนำมาเปรียบเทียบกับลีโอเนลเมสซี่ที่ผ่านมาด้วยนะครับเนื่องจากสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับเมสซี่อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ถูกยกย่องให้เป็นเมสซี่แห่งโปแลนด์ โดยอย่างไรก็ตามนะครับเขายังไม่เคยได้รับการแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเลยในยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์นั่นทำให้เจ้าตัวเริ่มมองหาในการย้ายออกไปเล่นยังสโมสรอื่นบ้างแล้วโดยฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานมาว่าลิเวอร์พูลเองก็เข้าใจถึงสถานการณ์นี้ดีและพวกเขาเองก็ไม่ต้องการขวางทางในการย้ายทีมของดาวเตะรายนี้อีกต่อไปด้วยการย้ายทีมซบทีมอื่นอย่างถาวร ก็เรียกได้ว่าน่าเสียดายจริงนะครับบูเชียรอฟสกี้ซึ่งก็เหตุผลนะฮะก็ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้อย่างยากลำบากนะครับเพราะว่าแนวรุกนั้นเต็มไปด้วยขวากหนามอันโหดสุดๆนะครับ โดยตำแหน่งแนวรุกของลิเวอร์พูลนั้นมีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลย85 นาทีในสนามของลุยส์ ดิอาซในเกมพบกับทีมชาติเยอรมันดูยังไงยังไงก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วที่เขาน่าจะกลับมาฟิตเต็มร้อยแบบ 100% จริงๆแล้วในเกมที่ทีมชาติโคลัมเบียอุ่นเครื่องชนะทีมชาติอิรัก 1-0 เกมนั้นเขาก็ทำได้ดีเลยทีเดียว ดิอาซยังไงก็คือดิอาซเพราะ 1-1 ก็เอาเขาไม่อยู่เลยจริงๆครับสไตล์การเล่นสไตล์การเลี้ยงของเขานั้นเอาไม่อยู่นะครับโดยเฉพาะการประกบตัว1ต่อ1นี่เขาผ่านตลอดไม่ว่าจะพบกับแนวรับคนไหนของทีมเขามักจะพาตัวเองหลุดได้ดีอยู่เสมอ เรื่องความมั่นใจดวลตัวต่อตัวนี่สุดจริงๆครับขนาดแนวรับของทีมชาติเยอรมนี2คนคอยประกบเขาเขาก็ยังหาวิธีรอดพ้นออกมาได้เลย และจุดเด่นไม่ใช่แค่การดวลแต่มันเป็นการยืนตำแหน่งที่ดีในการทำประตูอีกด้วยและเกมนี้เขาก็มงทำประตูแรกให้กับทีมชาติโคลัมเบียอีกด้วยก่อนที่ชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ตอนนี้ดูมาดูไปนะครับ2เกมที่ผ่านมามันเหมือนแค่จังหวะเล็กๆน้อยๆและการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายและร่างกายอีกนิดหน่อยให้เต็มที่ 100% โดยเชื่อว่าในช่วง pre-season น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมกับการฟื้นคืนทุกอย่างให้อยู่ในสภาพที่พร้อม 100% ตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ก็เรียกได้ว่าสุดๆนะครับลุยส์ ดิอาซกลับมาแล้ว ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่อยู่ในเป้าหมายการเสริมทัพของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราคาดว่าจะอยู่ในทัวร์นาเมนต์แมตช์สำคัญในการแข่งขันยูโร U21 ปีเกือบทั้งหมดเกฟเฟนตูรามทีมชาติฝรั่งเศสชุด U21 ปีมานูโกเน่ทีมชาติฝรั่งเศสชุด U21 ปีกาบี้เวกาทีมชาติสเปนชุด U21 ปีไรอันสกาฟินแบกทีมชาติฮอลแลนด์ชุด U21 ปีและนั่นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การเจรจาและการดำเนินการต่างๆในเรื่องการคว้าตัวพวกเขาเหล่านี้มาร่วมทัพของลิเวอร์พูลในเวลานี้ก็มีความยากลำบากมากยิ่งขึ้น โดยมีความเป็นไปได้ที่อาจจะต้องรอให้จบการแข่งขันหรือนักเตะรายนั้นหมดภาระหน้าที่กับทีมชาติของพวกเขาในที่สุดนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีทัวร์นาเมนต์แมตช์ทีมชาติ ยูโร U21 ปีมาคั่นกลางพอดีนะครับการเจรจาก็เลยล่าช้าไปนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวได้แน่นอนนะครับรอได้เลยแหละฮะสำหรับท่านผู้ชม ไม่ขายให้แล้วลิเวอร์พูลหวังคว้าตัวคลายวอลเกอร์แต่โดนแมนซิตี้ปัดทันควันลิเวอร์พูลนะครับหวังได้ตัวคลายวอลเกอร์กองหลังแมนซิตี้แต่โดนปฏิเสธทันทีนะครับหลังทีมไม่ปล่อยให้กับคู่แข่งในลีกเดียวกัน ลิเวอร์พูลนะครับทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์อังกฤษกำลังเดินหน้าเข้าร่วมกับบาเยิร์นมิวนิก ทีมชื่อดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยการแสดงความสนใจคลายวอลเกอร์กองหลังแมนซิตี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดแต่ถูกปฏิเสธอย่างเร็วเพราะสโมสรไม่ต้องการขายนักเตะให้ใครทั้งนั้นโดยกำลังพยายามเซ็นสัญญาฉบับใหม่กันอยู่อย่างไรก็ตามคายวอลเกอร์กองหลังทีมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ยังมีอนาคตไม่แน่นอนภายหลังจากที่โดนเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้ให้เขาเป็นตัวสำรองในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขณะที่สัญญาของเขาเหลืออีกแค่ 12 เดือนตอนนี้รายงานมานะครับว่าสไตล์ไบเยิร์นมิวนิกของโทมัส ทูเคิลได้วางคายวอลเกอร์เป็นเป้าหมายสำคัญอีกด้วยและกำลังเจรจาแข่งดีกรีทีมชาติอังกฤษด้วยการเสนอราคา 15 ล้านปอนด์ก่อนหน้านี้ทางคายวอลเกอร์เองก็ต้องการย้ายไปโชว์ฝีเท้าในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแต่ล่าสุดเจ้าตัวนักเตะนะครับหวังจะอยู่กับทัพเรือใบสีฟ้าต่อไปมากกว่าเพราะสโมสรไม่มีความต้องการขายนักเตะแล้วโดยจะเริ่มต้นเปิดโต๊ะเจรจาสัญญาใหม่กันให้เสร็จสิ้นโดยฤดูกาลที่ผ่านมาวอลเกอร์ยังมีบทบาทสำคัญลงเล่นไปถึง 39 นัดรวมทุกฤดูกาลช่วยสร้างประวัติศาสตร์พาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ อย่างไรก็ตามครับในเวลานี้ทัพหงส์แดงก็คืออีกหนึ่งผู้ให้ความสนใจ เพื่อเพิ่มการแข่งขันกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในตำแหน่งแบ็คขวาแต่นั่นก็เป็นเรื่องยากที่ได้เห็นทัพเรือใบยอมเสียคายวอลเกอร์ให้คู่แข่งร่วมลีกแถมคู่แข่งไม่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยนั่นเป็นเรื่องที่นักเตะน่าจะปล่อยผ่านและสโมสรก็มีดีที่ขายอีกด้วย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 21 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ